เราชื่ออะไร คนสั่งอ่ะ
บอกชื่อเขาไปแล้ว ของหนูแพรวค่ะ
ชื่อแพลวกับชื่อแอนคนหนึ่งอ่ะ
แอนค่ะ
เออ
สแกนได้ไหม
สแกนได้ ของแพลวก่อนนะ
ได้
เดี๋ยวพี่ให้ก่อน อันนี้ ของเราทั้งหมดเจ็ดแก้วนะ
ใช่ เครื่องบีบเท่าไหร่คะพี่
เพิ่มวิบสามสิบห้าแก้ว
อันนี้ปกติเท่าไหร่
ยี่สิบ ได้
แม็กช่วยถือหน่อย
ของเราทั้งหมดร้อยเจ็ดสิบบาท
ก็ทิ้งอยู่แล้วก็มาเลย
นี่เลย
ร้อยเจ็ด
ใช่แล้ว ส่วนของเราแปดสิบห้าบาท ไข่มุก พิเศษนมสด แก้วละยี่สิบห้า
พี่คะโอนแล้ว
ขอบคุณค่ะ นี่อันนี้แก้วละยี่สิบห้า
เรียมาไหม ไปไหม
ขอบคุณค่ะ